สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการแก้กางเกงนะคะ ก็เป็นกางเกงที่เป็นทรงวัยรุ่นนะคะ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ค่ะ เป็นกางเกงขา5ส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอว34ค่ะ แต่ว่าเขาซื้อไซส์มาผิด เพราะว่าเขาเอว32นะคะ ก็เลยต้องมาแก้เอวเข้า2นิ้วนะคะ เมื่อเราแก้เอวเข้า2นิ้วอ่ะจากเนี่ยเส้นเดิมของมันอ่ะก็วัดเข้ามาครึ่งนิ้วค่ะ แล้วก็ขีดไปนะคะ เพราะว่ามันอย่างที่บอกอ่ะมัน2ชิ้นไง เท่ากับว่าพอเราขีดครึ่งนิ้วเนี่ยพอมันเป็น2ชิ้นอ่ะมันเท่ากับ1นิ้วนะคะ ก็เท่ากับว่าเอวอ่ะเราขีดเนี่ย ขีดครึ่งนิ้วคู่อะค่ะเนี่ยเวลาเย็บนะก็คือตะเข็บคู่เนี่ยมันจะเป็น2ชิ้นไงก็เย็บนะคะนี่แล้วตรงสะโพกเนี่ยก็คือมันใหญ่ไปก็คือสะโพกนี่เข้า1นิ้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้จากเส้นเดิมของมันนะวัดเข้ามา1นิ้วค่ะ สะโพกก็จะหายไปทั้งตัวนะ4นิ้วเนี่ยถ้าเราขีดตรงเนี้ย1นิ้ว ตรงเนี้ยก็เท่าข้างเนี้ยก็เท่ากับหายไป2นิ้วสองข้างก็เลยต้องเป็น4นิ้วนะคะ ส่วนสำหรับปลายขาเนี่ยนะคะ สำหรับปลายขาเนี่ยของเดิมมัน วัดได้7นิ้ว1กระเบียด7นิ้ว1กระเบียด เท่ากับว่าบวกไปอีกเท่าหนึ่งเพราะว่าตรงเนี้ยมันเราวัด2เนี่ยเราวัดแค่ชิ้นเดียวไงแต่มันเป็นแบบว่ามันเป็นรอบขา มันเป็นรอบขากลมๆไงเนี่ยเมื่อเป็น7นิ้ว1กระเบียด เท่ากับว่าปลายขาตัวเนี้ยมัน14ครึ่งแต่ทีนี้มันถ้าเกิดว่าเราเอาปลายขาเดิมเนี่ยมันก็มองดูไม่ balance กันเห็นปะเพราะว่าสะโพกมันถูกเอาเข้าไปอย่างเงี้ยในขณะที่เราขีดมาอ่ะสมมุตินะถ้าเราขีดมาเอาปลายขาเดิมเนี่ยอ่ะมันก็มองดูไม่ balance กันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขีดเข้าอ่ะมองดูให้พอดีค่ะ ว่าปลายขาเนี่ยถ้ามันเข้าครึ่งนิ้วเข้าครึ่งนิ้วคู่นะถ้าก็หายไป1นิ้วอ่ะ มันเหลือ13นิ้วครึ่งปลายขาอยู่ที่13นิ้วครึ่ง13นิ้วครึ่งเราก็ต้องวัด6นิ้ว3กระเบียดนะคะนี่อย่างที่บอกอะวัดเป็นทบอย่างเงี้ยนะ6นิ้ว3กระเบียดเมื่อบวกอีกเท่าหนึ่งมันก็เท่ากับว่าปลายขาตัวนี้13นิ้วครึ่งนะคะอ่ะก็เอาเท่านี้นะคะตกลงว่าอ้อยเอาเท่านี้นะเนี่ยเราก็ขีดแต่งกางเกงอย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะว่า กางเกงตัวนี้เป็นการแต่งแค่ข้างนะคะคือเราไม่สนใจเป้านะเพราะว่าเป้าเขาเอาของเดิมค่ะเพียงแต่ว่าข้างมันพองๆไงอ่ะเราเมื่อเรามาเก็บอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเวลาเราวัดอ่ะเราก็ขีดเนี่ยขีดเส้นนี้เป็นเกณฑ์ไปก่อน1ชิ้นแล้วสำหรับตัวเนี้ยจะทำยังไงให้มันเท่ากันเพราะว่าเนี่ยเราก็จับมันอย่างนี้ค่ะจับมันนี้นะคะอ้อยก็จะจับมันนี้ค่ะจับคู่มันจับให้ตะเข็บเข้าคู่เท่าเดิม หลังจากนั้นเราก็จะติ๊กมันค่ะ ติ๊กอ่ะติ๊กเนี่ยติ๊กตามเข็มหมุดอ่ะที่เรากัดไว้เนี่ย สองข้างเนี่ยติ๊กตามเข็มหมุดที่เรากัดไว้เนี่ย แล้วตรงปลายขาเนี่ยก็คือเราก็วัดให้ได้6นิ้ว3กระเบียดเท่ากันแล้วก็ขีดแต่งให้ได้เท่า เราก็ขีดแต่งมันอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็เท่ากับว่าสองข้างอ่ะเราจะเก็บเท่ากันค่ะนี่ เนี่ยก็จะถูกเก็บอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวอ้อยจะไปเย็บให้ดูนะคะเย็บเสร็จ พอเย็บเสร็จปุ๊บแล้วเราจะไปโพ้งให้มันเหลือประมาณครึ่งนิ้วก็พอค่ะเพราะว่ามันหนักมันเยอะเกินไปเห็นปะเนี่ยข้างมันเยอะเกินไปเพราะว่ามันเป็นเขาเย็บโพ้งคู่มาค่ะมันไม่ได้เป็นตะเข็บแบนะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเย็บกันนะคะ เนี่ยค่ะนี่เราก็จะมาเย็บกันนะคะนี่ เย็บตัวนี้ค่ะก็คือเย็บตามเส้นช็อคนี่เลยนะคะนี่เมื่อกี้อ้อยแกะเข็มหมุดไปนะอ้อยเย็บไปแล้วรอบนึงค่ะก็เย็บตามเส้นเนี่ยค่ะตามเส้นของเราเนี่ยนะคะเย็บไปเย็บไปเพราะว่า เนี่ยเย็บไปตามเส้นช็อคเนี่ยค่ะก็ แล้วแต่ถนัดเลยนะว่าจะบนลงล่างหรือล่างลงบนเนี่ย เนี่ยสำหรับอ้อยเอาปลายขาขึ้นมาค่ะเย็บอีกรอบนึงค่ะเพราะอ้อยเมื่อกี้อ้อยลืมบันทึกวิดีโอไว้ <laughs> พอมาดูอ้าวลืมเฉยเลยอ่ะทีนี้อ้อยจะเย็บให้ดูอีกรอบนะคะเพราะว่าคือมันต้องเย็บ2รอบค่ะเพราะรู้สึกกับผ้ามันจะยืดยืดนิดๆอ่ะมันกลัวได้มันกระโดดไงอ่ะย้ำอีกรอบนะคะก็เย็บไปเย็บไปตามเส้นนี้เลยเย็บไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ค่ะหลังจากที่อ้อยเย็บแล้วนะคะก็ไปโค้งตามเนี่ยแล้วก็ไปโค้งนะคะตัดครึ่งนิ้วนะคะตัดทิ้งไปเลยเพราะว่ามันจะหนานะมันจะเยอะเกินไปไม่เอานะคะก็คือตัดทิ้งเลยค่ะโค้งคู่ไปค่ะจนถึงชายเนี่ยค่ะเนี่ยตะเข็บมันก็จะเท่ากันเห็นปะมันมองดูไม่ใหญ่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูการเข้าขอบกันนะคะก็กลับออกมานะคะ เข้าขอบแล้วก็เย็บชายค่ะ นี่ค่ะก็คือขอบตัวนี้อย่างที่บอกอะมันหายเอวหาย2นิ้วไงให้จาก34ให้เหลือ32นะคะอ้อยก็จะล็อกตอนแรกอ้อยล็อกขอบมานี่เห็นปะเนี่ยล็อกขอบไป เนี่ยล็อกขอบไป อ้อยก็ตัดตรงข้างหลังเนี่ยมันมีต่อขอบใช่ปะอ้อยก็ตัดขอบมันทิ้งไป2นิ้ว2นิ้วเราก็ขีดมันไว้อะแล้วก็เผื่อเย็บอยู่ที่ครึ่งนิ้วค่ะเนี่ยเราเผื่อเย็บนะคะเนี่ยอ้อยก็จะเผื่อเย็บอยู่ที่ครึ่งนิ้วค่ะเนี่ย เราก็จะเอาจับครึ่งนิ้วเนี่ยมาเย็บต่อกันค่ะ มันก็จะได้เอวตามที่เราตัดทิ้งไปอะนะเนี่ยเพราะว่าตัวนี้อ้อยไม่ได้สอนละเอียดมากไงเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำไงพอดีนึกถึงว่าตะเข็บข้างเราไม่ค่อยได้ทำลงเลยนะส่วนมากจะแก้ขาในมากกว่าไง ทีนี้เราก็จะจับเนี่ยนะคะ จับให้เท่ากันค่ะครึ่งนิ้วเนี่ยที่เราตัดเนี่ยไว้อะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเข้าขอบเอวค่ะเพราะว่าตัวนี้เราต่อกลางหลังนะ ตะเข็บอะ เพราะว่าของเดิมเขาก็มีต่อกลางหลังมานะคะเย็บเลยค่ะ กลัวมันนี่เอา2รอบ นี่ก็จะได้มาอย่างนี้ ก็จะได้มาอย่างนี้นี่ขอบมันก็จะพอดีเห็นไหมเพราะว่าเรากะตัดมาไปแล้วไงก็ไปเย็บค่ะเพราะว่าขอบของเขาเนี่ยคือเย็บของใครของเย็บต่อที่ตัวกางเกงก่อนแล้วค่อยมากดด้าน แล้วก็มากดตกร่องอะค่ะเนี่ย อันนี้เราก็ต้องต่อด้านในก่อนนะคะ ต่อของตามของเดิมมันอะเนี่ย ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจับมันเข้าไม่ได้เราก็ล้อมันออกค่ะ จับเลย จับกึ่งกลาง ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าขอบเรามีตะเข็บหลังเราย้ำตะเข็บให้เขาเลย มันจะได้แน่นนะคะ ตะเข็บหลังอะ ไอเย็บอีกเส้นหนึ่งให้เขาเลย ใครมาแก้งานอ้อยย้ำปงย้ำเป้าให้หมดแหละเพราะว่าคือมันจะได้แข็งแรงไงเพราะบางทีงานซื้อที่เขาซื้อมานะมัน ได้เย็บมันไม่แข็งแรงอะค่ะ นี่ค่ะทีนี้เราก็จะมาเข้าขอบกันนะคะ นี่ก็เข้าแบบนี้นะคะ จับ ของเดิมมันเนี่ย ให้อยู่ตรงตะเข็บเนี่ยให้ตรงนี้เนี่ยตรงเส้นเป้าหลังเนี่ยจับกันให้ตรงนะคะแล้วก็เย็บ มันก็จะมีเส้นแนวเดิมเราก็เย็บตามแนวเดิมเนี่ยค่ะมันเท่าเพราะว่าเราตัดเราเช็คไว้แล้วไง หลังจากนั้นเราก็จับมันค่ะจับให้มันเท่ากันแล้วก็เย็บติดก่อนนะคะเย็บติดที่ขอบกับตัวกางเกงก่อนหนึ่งรอบรอบที่หนึ่งนะคะ เวลาเราเย็บเราก็ใช้ด้านขอบเนี่ยเป็นเกณฑ์นะเพราะว่ามันมีรอยเดิมให้เราเห็นไง นี่ก็จะได้แล้วหนึ่งรอบเห็นปะเนี่ยต่อแล้วค่ะ ต่อแล้วต่อออกมาแล้วเห็นปะเนี่ยต่อตรงนี้เห็นไหม นี่ตรงนี้นะคะทีนี้มันก็จะเนี่ยตรงเนี้ยของเดิมมันมีกดทับอย่างนี้เนี่ยที่เราล้อเลยไปเห็นปะเนี่ยตรงนี้เราต้องมากดตกร่องอีกรอบหนึ่งค่ะแล้วก็กดตกร่องนะคะก็คือจับ เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันก็จะห้อยๆอะไรก็ปล่อยมันไปนะให้มันยัดอยู่ข้างในเนี่ยของเดิมมันอะแล้วก็จับเนี่ยตะเข็บเนี่ยมันพลิกขึ้นมาแล้วก็จับเนี่ยขอบตรงเนี้ยลงมาค่ะ จับมองดูให้ตะเข็บมันมองดูเนียนๆนะคะ อย่าให้มันพลิกขึ้นมาไอ้ที่เราเย็บต่อขอบไปเนี่ย เนี่ยค่ะนี่เราก็จับอย่างนี้นะคะนี่จับอย่างนี้มันก็จะมีรอยเดิมเห็นปะแล้วก็กัดเข็มหมุดข้างนอกนี่ก็ได้ค่ะเนี่ยกัดตกร่องไว้นะเพราะเราจะเย็บตกร่องค่ะ มันไม่ได้โชว์ได้เย็บนะมันเป็นแบบ ตกร่องใต้ขอบเนี่ยเขาเรียกว่ากดตกร่องค่ะ เพื่อให้ขอบด้านในมันติดไง มันเหนียวผ้ามันเหนียวเนี่ยมันยืดๆไง ยืดมาก ถ้ายืดมากจากตัวนี้ก็ทำไม่ได้นะแต่ตัวนี้พอได้อยู่ นี่อ้อยก็จะกัดอย่างนี้เห็นปะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่กัดงี้กัดงี้อ่ะทีนี้เราก็ดูว่าเนี่ยด้านในไม่พุงไม่พลิกนะเพราะว่าเย็บไปแล้วเราจะได้ไม่ต้องมาล้อนะคะนี่ด้านลงด้านในเป็นอย่างนี้นะคะเราก็จับมันไว้ค่ะ อ่ะทีนี้เราก็กดของเดิมมันอยู่เนี่ยรอยต่อของมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะเราก็ย้อนรอยต่อมันไปสักประมาณนิ้วหนึ่งอ่ะ อย่าไปต่อได้แบบกึกเลยนะต้องเย็บย้อนขึ้นไปนะคะเพื่อให้ตะเข็บมันจะได้แน่นนะมันจะได้ไม่หลุดนะคะอ่ะเย็บเลยค่ะเย็บตกร่องนะคะ การเย็บตกร่องก็คือเนี่ยใต้นี่เลยเนี่ยเย็บใต้นี่เลยนะก็คือให้ชิดเลยอย่าให้มันปีนขึ้นมานะและห้ามให้มันลงก็คือให้มันตกเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมองดูสวยค่ะ นี่จ้าก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ได้แล้วจากเอว34เป็น32ทีนี้เราเหลืออะไรอีก กระเป๋าตรงนี้ก็จะแคบหน่อยนะเพราะว่ามันถูกกินสะโพกไปไงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องล้วงอ่ะเพราะว่ามันกางเกงเป็นอย่างนี้ไงอ่ะทีนี้จะเหลืออะไรอีกเหลือเย็บ เนี่ยค่ะ เย็บเนี่ยปลายขามันเข้าไปตามเส้นเดิมเนี่ยที่เราไอ้นี่ไว้อะนะอ่ะแล้วก็พับเย็บเลยค่ะ เย็บตามเส้นนี้นะคะนี่เย็บของเดิมมาเลยเนี่ยเวลาเย็บก็อย่างที่บอกเริ่มต้นที่ขาในนะเพราะว่าให้ตะเข็บมันซ่อนอยู่ที่ขาในนะคะอ่ะก็เย็บเลยค่ะ แล้วก็เย็บเลยนะคะ ตามเส้นเดิมมันนี่เลยเพราะว่ามันมีรอยเดิมของมันอยู่แล้วไง เนี่ยเราก็จับเอามือจับมันไม่ไปไหนแล้วอย่างที่บอกอะเรากะปลายขาให้มันพอดีแล้วไง ใช้ไม่ใช้เข็มหมุดก็ได้เนี่ยเพราะขามันแคบๆไง แล้วก็จะใช้มือจับเอาเนี่ยค่ะ ตามป้าย อ่ะย้อนกลับมานี่ ย้อนขึ้นมานิดนึงเกยได้อ่ะได้ข้างและอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนเดิมนะเริ่มต้นที่ขาในนะคะ อยากมองไหม อ่ะดูชัดๆมองเห็นไหมเนี่ยสีดำอีก เนี่ยเย็บทับได้โค้งไปอ่ะได้โค้งเดิมของเขาอ่ะเพราะปลายขาเขาโค้งเย็บมาไง เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวอ้อยไปรีดนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเนี่ยอ้อยรีดแล้วนะคะก็มาดูทรงของมันนะสวยสวยสวยตัวเนี้ย มา นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่กางเกงทรงนี้นะคะจากเอว34เหลือเอว32ค่ะเนี่ยปลายขาก็เหลือที่13ครึ่งนะคะจาก14ครึ่งนะคะเหลือเท่านี้นะคะนี่วิธีการแก้เนี่ยอ้อยก็ไปรีดข้างให้แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นอย่างนี้ ก็ใส่ได้แล้วพร้อมนี่เลย ใครที่เคยแก้งานกับอ้อยเนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นแบบลูกค้าประจำอะค่ะก็คือเขาซื้อกางเกงมาถ้าวันพอดีหรืออะไรหรือว่าวันใดวันหนึ่งอ้วนขึ้นผอมลงก็มาแก้กันเนี้ยค่ะ ก็ทรงสวยนะคะเป็นกางเกงทรงวัยรุ่นค่ะเนี่ยตัวเนี้ยพอดีอ้อยมีเวลาที่จะใส่หุ่นให้ดูแบบนี่เลยไง พอดีงานมันนี่ไงเพราะว่านัดเขาว่าวันนี้เอาวันนี้ไงเพราะว่างานแก้นี่อ้อยจะรีบทำแล้วก็ จะรีบทำก่อนเพราะว่าคือจะทำวันที่นัดเลยค่ะคืออย่างสมมตินัดตอนบ่ายหรือตอนเย็นเงี้ยอ้อยจะทำแต่เช้าเลยค่ะเพราะว่าทำไว้แล้วก็เก็บเงินตอนเย็นเลยเพราะว่ามันเป็นงานด่วนอะไรเงี้ยคือแบบเราจะจัดงานไว้เงี้ยค่ะก็อย่างนี้นะคะนี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อ่ะนี่จะให้ดูอีกตัวหนึ่งเซตนี้เขา3ตัวนะคะเนี่ยก็จะเป็นให้ดูโครงกางเกงค่ะเนี่ยพวกกางเกงพวกวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เขาก็จะใส่กันเนี้ยเห็นไหมขาดขาดเงี้ยค่ะวันดีคืนดีเดี๋ยวเบื่อขาดขาดก็ให้หาผ้าปะอีกปะเป็นแบบรองไว้ใต้อย่างเงี้ยก็มาทำแล้วขากางเกงสมัยเนี้ยเขาก็ชอบกันเงี้ยเห็นไหมไม่ต้องยงต้องเย็บอะไรละตัดเสร็จก็ให้มันเป็นลุยไล่อย่างเงี้ยค่ะวัยรุ่นเขาชอบใส่กันเนี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นเก็บขาในเข้าค่ะอันนี้เอวไม่ต้องเก็บนะคะตัวนี้นะตัวนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เป็นกางเกงวัยรุ่นเนี่ยเหมือนกันเป็นยีนค่ะนี่อันนี้เก็บเอวค่ะ แต่ขานี่เขาต้องการใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เป็นไรก็คือเวลาเขานุ่งเลยเห็นปะอย่างนี้เขาขายกางเกงเขาก็ขายกันเนี้ยค่ะ ขาไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรอ่ะเวลาเขาใส่พวกวัยรุ่นเขาก็จะพับขึ้นมาตามใจชอบเลยจะพับขึ้นกี่นิ้วก็พับขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับการแก้เอวตัวนี้อ้อยไม่ได้ลงให้ดูนะไว้ถ้ามีโอกาสหรือถ้างานไม่เร่งเกินไปอ้อยจะลงให้ดูค่ะการแก้เย็นนะคะ ก็ไม่ทำก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็คืออย่างสมมติเอวตัวนี้มัน34ใช่ปะแก้ให้เหลือ32อ่ะก็เหมือนเดิมค่ะตัดขอบตรงนี้ หายให้ผ้าตรงนี้มันหายไป2นิ้วแล้วเราทีเนี้ยตรงนี้มันจะเหลือใช่ปะอ้อยก็จะเย็บเป็นเกล็ดเงี้ยค่ะ เกล็ดเป็นเกล็ดตรงเนี้ยค่ะเนี่ยสองข้างข้างละครึ่งเนี่ยข้างละนิ้วค่ะเย็บเกล็ดครึ่งนิ้วอ่ะเวลารวมกันมันจะได้1นิ้วไงมันก็จะหายไป2นิ้วแล้วค่ะ ถ้าตรงนี้ไม่หนามากนะ อ้อยก็จะเย็บแบบเรียวให้มันไปใต้กระเป๋านี่เลยมันสวยนะอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยโอ้โหไม่ไหวอ่ะมันหนาเกินเนี่ยตรงเนี้ย แล้วเวลาเราเย็บพวกเนี้ยเวลาเราเย็บเสร็จแล้วปุ๊บอะตัวเข็มมันต้องตรงอย่างเงี้ยถ้ามันเยื้องหน่อยเราก็ต้องเลาะอยู่นั่นแหละถ้าเยื้องอย่างเงี้ยอ้อยก็เลยเอาแค่นี้ค่ะพอประมาณค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสถ้ามีมาอีกเดี๋ยวอ้อยจะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอ้อยจะลงให้ดูนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะใครที่คิดแก้งานนะคะเพราะว่าการแก้งานเนี่ยมันได้เงินดีนะได้เงินด่วนดีด้วยแบบเรามีจักรมีอะไรก็หัดแก้งานค่ะเพราะอ้อยก็ลงไว้โอ้โหหลายสิบวิดีโอมากเลยการแก้งานแบบต่างๆค่ะเพราะว่าเราสามารถแก้ให้กับครอบครัวของเราญาติของเราแล้วจะเกิดว่าเรามีลูกลูกไปโรงเรียนเงี้ยถ้าครูเขารู้เนี่ยเขารู้ว่าแม่เด็กคนนี้นะแก้งานเป็นเงี้ยเขาก็อาจจะแนะนำก็ได้ค่ะหรือว่าผู้ปกครองของเพื่อนลูกเราอะไรเงี้ยถ้ามารู้จักเราว่าเราแก้งานเป็นเงี้ยเขาก็อาจจะส่งงานมาให้เราได้ค่ะเราก็จะมีรายได้พิเศษนะคะก็คืออยู่กับบ้านทำก็สร้างรายได้ถ้าทำจริงก็วันละหลายร้อยนะทำเป็นแบบมือใหม่เงี้ยก็ยังได้อยู่หลักร้อยอะค่ะ คนนี้เก่งได้วันเป็นพันสองพันก็มีนะคนที่เพื่อนอ้อยที่เคยแก้อยู่ที่แถวสีลมอย่างเงี้ยเขาก็จะแก้กันประมาณนั้นนะคะก็แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าอ้อยจะมาทำคลิปอะไรให้ดูอีกนะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ